ครับ มื้อนี้ก็ได้มาบวชแล้ว เข้าในโบสถ์นะครับ รอพระอาจารย์ ท่านเข้ามาบวชให้นะครับ เข้ามารอแล้วครับ สิเข้าไปถ่ายบ่ได้นะครับข้างใน เดี๋ยวรอตอนออกมาข้างนอกนั่นนะครับ มาเบิ่งพระใหม่ สิได้เลขเด็ดบ่น้อพระใหม่ รอเบิ่งนำกันนะครับ
ดีหมอ
นี่เขาบ่ดี
เขาบ่ดี
แถมครับ พิธีบวชเริ่มแล้ว เนาะ
นั่นแหละ
วันนี้ฉันจะได้มอบผ้ากาสายะให้เขาเป็นหลวงให้เป็นปริมณฑลและอัคร
นะครับ แต่งตัวออกมาแล้ว รับพรรับศีลต่อนะครับ ก็เป็นพิธี
ไปพระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้า ส่วนตัวข้าพเจ้านั้นก็เป็นภาระของพระเถระ ต่างฝ่ายต่างยินยอมนำภาระธุระของกันและกันมาเป็นภาระธุระ เหมือนจิตบิดากับบุตรฉะนั้น ต่อไปนี้พระสงฆ์จะทำอุปสมบทกรรมยกเราขึ้นเป็นอุปสัมบันภิกขุ แต่ธรรมเนียมที่จะทำอุปสมบทกรรมจำจะต้องยกชื่อของเรากับชื่ออุปัชฌาย์
ครับ เริ่มออกมาแล้ว พิธีเริ่มเสร็จแล้วครับ ครับ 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 ออกมาแล้วครับ เตรียมร่มเราเอาไปเก็บแล้ว เดี๋ยวมันจะไปกัน ครับ รอกันครับ ครับ ก้าวไปแล้ว เอา จดให้นะ ตรงๆ ให้จักบาทนะครับ
โอ้ สีกา
จดเลย ลุง จดเลย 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 ครับ มาเบิ่งเลขเด็ดนำกันเด้อครับ เอาใหม่ สิมานำกันบ่เนาะครับ สาธุนำกันเด้อครับ สาธุครับ สาธุ สาธุ
เร็วๆ สิ
บ่หนักดอก บ่หนักดอก บ่หนักดอก
อยากได้นอนเลย เหยียบได้เหยียบได้ใส่เกิบเหยียบ เออบ่เป็นหยัง เหยียบคอกันได้ด้วยพยุงกันทีเออ คอเหยียบคอไปเลยเดี๋ยวเหยียบออก
<laughs> นี่แหละครับ ที่หลวงลุงเขียนให้ เพื่อดวงดีนำกันเนาะครับ สาธุเด้อมันหมานนำกันเนาะครับ